สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่แบบว่าอยู่ในตัวเราทุกคนเลยนะคะ เป็นเรื่องพื้นฐานสุดๆของชีวิตเลยค่ะ
ครับผม เรื่องของสารพันธุกรรมหรือ DNA แล้วก็การแบ่งเซลล์นี่เอง
ใช่ค่ะ เหมือนเรามีคู่มือสร้างชีวิตซ่อนอยู่ในเซลล์เลยนะคะเนี่ย แล้วมันสำคัญยังไงนะทำไมเราต้องสนใจเรื่องนี้กันคะ
อ๋อ เพราะนี่คือหัวใจเลยครับที่อธิบายว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นเติบโต แล้วก็ส่งต่อลักษณะต่างๆ ไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ยังไง คือมันเหมือนเรากำลังถอดรหัสคู่มือเล่มใหญ่ที่อยู่ในทุกเซลล์ของเราเลยครับ
โห ฟังดูน่าตื่นเต้นจังค่ะ นั้นวันนี้เราจะมาแกะคู่มือเล่มนี้กันแบบเข้าใจง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะดึงเอาส่วนสำคัญสำคัญออกมาคุยกัน ให้เห็นภาพรวมว่ากลไกพวกนี้มันทำงานประสานกันยังไงให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้ครับผม
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มที่พระเอกของเราเลยดีกว่า DNA เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าเป็นคู่มือเล่มยักษ์ ตกลงมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ ตัว DNA หรือชื่อเต็มๆ ก็กรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิกเนี่ยนะครับ มันคือสารที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมดของเราไว้เลย
ค่ะ
โครงสร้างมันเป็นเหมือนบันไดเวียนครับ เป็นสายสองเส้นพันกันเป็นเกลียว
อ๋อ ที่เขาเรียกว่า double helix
ใช่เลยครับ เกลียวคู่ ซึ่งแต่ละขั้นของบันไดเนี่ยก็คือคู่ของสิ่งที่เรียกว่าเบส มีอยู่ 4 ตัว A T C G
ATCG
ครับผม แล้วมันมีกฎเหล็กเลยนะ คือ A ต้องคู่กับ T เท่านั้น ส่วน C ก็ต้องคู่กับ G เสมอ เหมือนตัวต่อเลโก้ที่มันมีคู่ของมันเป๊ะๆนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นรหัสลับเลยนะคะ A คู่ T C คู่ G การเรียงตัวของรหัสพวกนี้แหละคือคำสั่งต่าง
ถูกต้องครับ การเรียงลำดับเบสเนี่ยแหละ คือรหัสพันธุกรรมทั้งหมดเลย
ๆ แล้วสาย DNA นี่มันยาวมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วมันไปขดตัวอยู่ในเซลล์เล็ก ๆ ของเราได้ยังไงคะ กลายเป็นแท่งๆ ที่เรียกว่าโครโมโซมได้ยังไงคะ
นั่นสิครับ คำถามดีเลย ลองนึกภาพเส้นด้ายที่ยาวมากๆ ถ้าปล่อยไว้เฉยๆ มันก็คงพันกันยุ่งไปหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คงจะวุ่นวายน่าดู
เซลล์เราฉลาดครับ มันมีโปรตีนก้อนกลมๆ เล็กๆ ชื่อฮิสโทนทำหน้าที่เหมือนแกนหลอดด้ายเลย
อ๋อ
ครับ สาย DNA ก็จะพันรอบโปรตีนฮิสโตนนี้ กลายเป็นโครงสร้างที่เรียกว่านิวคลีโอโซม
ค่ะ
จากนั้นนิวคลีโอโซมพวกนี้ก็จะมาเรียงต่อๆกัน แล้วก็ขดตัวซ้ำไปซ้ำมาให้แน่นขึ้น แน่นขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเส้นใยที่อัดแน่นมากๆ ที่เราเรียกว่าโครโมโซมนั่นแหละครับ
โห เหมือนมีระบบจัดระเบียบขั้นเทพเลยนะคะเนี่ย ม้วนเก็บ DNA ยาวๆ ให้เป็นระเบียบได้
ใช่ครับ โดยเฉพาะตอนที่เซลล์จะแบ่งตัวเนี่ย มันจะขดตัวแน่นที่สุดเลย ทำให้เราเห็นเป็นแท่งโครโมโซมชัดๆ ผ่านกล้องจุลทรรศน์ได้เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ พอจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าเซลล์อยากจะเพิ่มจำนวนล่ะคะ อย่างตอนเราโตขึ้น หรือว่าตอนเป็นแผล ร่างกายต้องสร้างเซลล์ใหม่ เซลล์มันทำสำเนาตัวเองยังไงคะ อันนี้คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสที่เราเคยได้ยินกันใช่ไหมเอ่ย
ถูกต้องครับไมโทซิสนี่เปรียบเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารของเซลล์เลยครับผม
เครื่องถ่ายเอกสาร
ครับ คือเป็นกระบวนการที่เซลล์ร่างกาย somatic cell ใช้แบ่งตัวเพื่อเพิ่มจำนวน ได้เซลล์ใหม่ 2 เซลล์ที่หน้าตาและข้อมูลพันธุกรรม เหมือนเซลล์แม่เป๊ะๆทุกอย่างเลย
เหมือนเป๊ะๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีข้อมูลพันธุกรรมเท่าเดิม คือมีโครโมโซม 2 ชุด diploid หรือ 2N เหมือนเดิมเป๊ะๆ ก่อนจะแบ่งเนี่ย เซลล์จะต้องจำลอง DNA ทั้งหมดที่มีอยู่ให้เป็น 2 เท่าก่อน เหมือนถ่ายเอกสารเตรียมไว้
ค่ะ
พอเข้าสู่ไมโทซิส โครโมโซมที่จำลองแล้ว มันก็จะมาเรียงกันตรงกลางเซลล์ แล้วก็จะถูกดึงแยกส่วนที่เป็นสำเนากันเนี่ยออกจากกันไปอยู่คนละขั้วของเซลล์ สุดท้ายเซลล์ก็จะแบ่งครึ่งตรงกลาง กลายเป็น 2 เซลล์ใหม่ที่เหมือนกันเด๊ะ
ว้าว เป็นระบบระเบียบมากเลยค่ะ ใช้สำหรับการเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแบบนี้เอง
ๆ ใช่ครับผม
แล้วทีนี้ถ้าไม่ใช่แค่การทำสำเนาเพื่อเติบโตแล้วคะ แต่เป็นการสร้างเซลล์พิเศษ อย่างเซลล์ไข่กับเซลล์สเปิร์มเพื่อสืบพันธุ์ทำไมลูกๆ ถึงมีหน้าตาไม่เหมือนพ่อแม่เป๊ะๆล่ะคะ อันนี้ต้องเป็นกระบวนการที่ต่างออกไปแน่ ๆ เลย ที่เรียกว่ามีโอซิสหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ มาถึงไมโอซิสแล้ว อันนี้แหละครับคือไฮไลท์ของการสร้างความหลากหลายทางพันธุกรรมเลย
สร้างความหลากหลาย น่าสนใจค่ะ
ครับ เป้าหมายหลักของไมโอซิสคือสร้างเซลล์สืบพันธุ์แกมีตซึ่งจะมีข้อมูลพันธุกรรมเหลือแค่ครึ่งเดียวของเซลล์ร่างกายปกติ คือเหลือโครโมโซมแค่ชุดเดียว haploid หรือ N
เหลือครึ่งเดียว
ครับผม และที่สำคัญมาก ๆ คือ เซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย จะมีข้อมูลพันธุกรรมไม่เหมือนกันเลย
โห ทำยังไงคะ ทำไมถึงไม่เหมือนกัน
ไมโอซิสนี่มันพิเศษตรงที่แบ่ง 2 รอบต่อเนื่องกันครับ คือไมโอซิส 1 กับไมโอซิส 2 ในรอบแรกไมโอซิส 1 นี่สำคัญมากครับ โครโมโซมที่มาจากพ่อกับที่มาจากแม่ ซึ่งเป็นคู่กัน homologous chromosome เนี่ย มันจะมาเข้าคู่กันก่อน
ค่ะ เข้าคู่กัน
แล้วเกิดเหตุการณ์สำคัญคือ การแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันครับ เรียกว่า crossing over
แลกชิ้นส่วน อ๋อ เหมือนสับไพ่ให้ปนๆกันไป
ครับผม จากนั้นโครโมโซมที่เป็นคู่กันนี้ก็จะถูกแยกออกจากกันไปอยู่คนละเซลล์ทำให้จำนวนโครโมโซมลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง แล้วตอนที่มันแยกกันเนี่ย มันก็แยกกันอย่างอิสระด้วยนะครับ เรียกว่า independent assortment เหมือนจับฉลากเลยว่าจะเอาแท่งไหนจากพ่อหรือแม่ไปทางไหน
โห มีทั้งแลกชิ้นส่วนทั้งจับฉลากเลือกข้างอีก ยิ่งหลากหลายเข้าไปใหญ่เลยสิคะ
ใช่ครับ นี่คือกลไกหลักๆ ที่ทำให้เกิดความหลากหลายเลย ส่วนรอบที่ 2 meiosis 2 ก็จะคล้ายๆกับไมโทซิสครับ คือเป็นการแยกสำเนาของโครโมโซม sister chromatids ออกจากกัน
ค่ะ
ผลสุดท้ายของ meiosis ทั้งหมดก็คือ ได้เซลล์ใหม่ 4 เซลล์ ที่แต่ละเซลล์มีพันธุกรรมไม่เหมือนกันเลย และมีโครโมโซมเหลือแค่ครึ่งเดียว N พร้อมที่จะไปรวมกับเซลล์สืบพันธุ์อีกเซลล์ เพื่อสร้างชีวิตใหม่ครับ
โห มีโอซิสนี่เหมือนฝ่ายสร้างสรรค์ประจำเซลล์เลยนะคะ ทั้ง crossing over ทั้ง independent assortment เน้นสร้างความแตกต่างโดยเฉพาะเลย สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพตั้งแต่พิมพ์เขียวชีวิตใน DNA การจัดเก็บอย่างดีเยี่ยมในโครโมโซม
ครับผม
ไปจนถึงกระบวนการแบ่งเซลล์2แบบที่แบบว่าน่าทึ่งมาก ๆ ทั้งไมโตซิสที่เน้นสร้างความเหมือนเพื่อการเติบโต และมีโอซิสที่เน้นสร้างความแตกต่างเพื่อการสืบพันธุ์
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้เป็นกลไกที่ดูซับซ้อนนะครับ แต่ก็ทำงานได้อย่างแม่นยำมากๆ เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ และเกิดวิวัฒนาการต่อไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ความสามารถในการคัดลอกตัวเองอย่างแม่นยำในไมโทซิสกับการสร้างความหลากหลายในมีโอซิสนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของสิ่งมีชีวิตเลย
จริงด้วยค่ะ ฟังแล้วก็ทึ่งในความซับซ้อนแต่เป็นระเบียบของเซลล์เราจริง ๆ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าถ้ากลไกที่มันเป๊ะขนาดเนี้ยเกิดทำงานผิดพลาดขึ้นมาบ้าง จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตนั้นๆ ยังไงได้บ้างนะคะ
นั่นสินะครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราไปขบคิด หรือค้นคว้ากันต่อได้เลยครับผม